เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับในส่วนของทางด้านคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์ค่ะ กรรมการผู้จัดการสถาบันการลงทุน คิว ไอ คิว พี บริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชนค่ะ สวัสดีค่ะพี่นิพนธ์คะ
สวัสดีครับคุณนุ้ยครับ
ค่ะ วันนี้โอ้ตลาดบวก สาม จุดด้วยกันนะคะ ทิศทางหลังจากนี้พี่นิพนธ์มองยังไงคะ
ครับ ก็ลองขึ้นต่อนะฮะ
มองขึ้นต่อค่ะ
ครับก็แถวๆนี้ก็ต้องรอเงินนะ ขึ้นตามตรงนี้ไปตามสัญญาณทางเทคนิคก็ต้องมีเงินเข้ามาบ้างหน่อยนะฮะ
ค่ะ
นะครับ
อือฮึ
ก็รอไปนะฮะ ส่วนหุ้นก็ขึ้นนะครับหุ้นที่เราที่ถือกันอยู่ก็ยัง ยังดีอยู่ขึ้นอยู่ทุกตัวนะครับ
ค่ะ อี เอ ก็ขึ้นนะคะ
อี เอ ก็ให้ไปกันไกลแล้วนะฮะ
<laughs>
ให้ให้กันทะลุหกสิบไปแล้วนะครับ
ค่ะ
มีอยู่ก็ถือไว้นะครับ
มีอยู่ถือไว้นะคะ
ตอนนี้ก็ต้องดูนะครับดู อี เอ ดู ซี เค พี พวกนี้นะครับ
ซีเค พี
พวกนี้ก็น่าจะขึ้นต่อไปได้ดีนะฮะ
อือฮึ
ก็ มีอยู่ก็ถือไว้นะครับ
ค่ะ ถือได้เรื่อย
หุ้นก็ต้องซื้อให้ถูกตัวนะครับ
ๆค่ะ
ดูให้ปลอดภัยหน่อยอะไรเงี้ยนะฮะ
อือฮึ
นะครับ
อืม
ก็ พูดไปก็ซ้ำไปเรื่อยเนาะ
อืม
วันนี้ก็จะมีกลุ่มน้ำมันก็ยังดีอยู่นะครับปตท.
อ่ากลุ่มน้ำมัน
สผ.ก็ยังดีอยู่ท็อปนะฮะ ก็ค่อยๆก็ก็ถือว่ายังเป็นขาขึ้นอยู่นะยังดีอยู่นะฮะ
ค่ะ
เราดูเป็นรายตัวแบบนี้นะครับแล้วก็ถือหุ้นไปนะครับโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ก็ดีอยู่นะ ทีเฟกนะครับก็
ทีเฟก
เฟกก็ อันนี้ก็เป็นแท่งเขียวก็ดูดีนะครับ ก็ ต่อนะครับผ่านขึ้นไปก็ แนวต้านต่อไปก็หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งสองสองหนึ่งสองสามละ
สองสองหนึ่งหนึ่งสองสาม
ครับ ก็ไม่ถึงว่าถ้าตัวนั้นเซ็ตก็ต้องเบรกขึ้นไปด้วยนะครับ
ค่ะ
รอเงินนะครับ เดี๋ยวเงินก็มานะครับเดี๋ยวเงินก็มาก็วิ่งขึ้นไปเองนะ
อือฮึ
ครับ
แล้วแล้วแล้วฟันโฟที่เข้ามานี่ถือว่าเป็นเงินที่เรารออยู่ปะคะ
ก็เขายังไงก็เข้าพฤษภาอยู่แล้วนะฮะ
เข้าพฤษภา
ครับ
อือฮึ
ไม่ใช่ไม่รู้ว่าเข้าต้นเดือนปลายเดือนกลางเดือนนะแต่แต่ถึงสิ้นเดือนต้องเข้าให้เสร็จอะนะฮะ
ค่ะ <laughs> เพื่อที่จะขึ้นเดือนพฤษภาใช่ไหมคะ
พอเมษาก็ขึ้นมาเยอะนะ
อืม
พูดถึงจะเดือนเมษาหุ้นก็ขึ้นมา ถึงจนถึงอ่าเรียกว่า ได้ลายทางขวาแล้วได้ย่อแล้วก็อาจจะขึ้นต่อไปนะฮะ
ค่ะ อือฮึ
ขึ้นต่อไป อ่า ก็ ตามตามที่มันบอกเราอยู่ก็ตอนนี้ก็หนึ่งเจ็ด หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปดนะฮะเป็นอย่างน้อยนะฮะ
ค่ะ
แต่ก็ถือไปแล้วกันนะครับซื้อแล้วก็ถือไปนะฮะ
ค่ะ อืม
แนวรับข้างล่างก็มีอยู่ก็คือ ตอนนี้ห้ามหลุด หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ ที่เป็น trend line เนี่ย หนึ่
ค่ะ
งพันหกร้อยสี่สิบ เป็น trend line นะฮะ
Trend line
trend line เขาเรียกเป็นแนวโน้มนะครับเส้นแนวโน้มถ้าไม่หลุดก็ยังดูดีอยู่นะครับ
ค่ะ
นะครับลงได้อย่ามี volume นะครับ
ลงได้อย่างมีวอลลุ่ม
เราเรา ใช่
ตอนนี้วอลลุ่มสี่หมื่น
แถวนี้ถ้า ต้นดิน ก็จากนี้ถ้าจะผ่านไปหนึ่งพัน การผ่านนะครับหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ต้องมี volume นะ
ค่ะ
volume ต้องเยอะละ แต่ก่อนหน้านั้นที่ขึ้นมาจาก หนึ่งพันหกร้อยสิบสี่ อันนั้นไม่ต้องมีนะ
อืม
ก็ทำ pattern ได้ครบนะ
ค่ะ
แต่จากนี้ถ้าจะขึ้นไปต้องเบรกขึ้นแล้วมี volume นะฮะ
ประมาณเท่าไหร่คะ
volume เยอะ ก็ก็วันวันวันที่เบรกวันเท่าไหร่ก็ได้ยิ่งมากยิ่งดี
ยิ่งมากยิ่งดี
มากกว่าห้าหมื่นล้านหกหมื่นล้านเจ็ดหมื่นล้านแปดหมื่นล้านอะไรก็ได้นะฮะ
อ๋อ
ยิ่งมากก็ยิ่งดี
ค่ะ อือฮึ
อันนี้ก็เป็นเป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็ ใครซื้อขึ้นมาอดทนอดทนมานะครับ ก็อดก็อดทนอยู่ก็ยังถืออยู่นะครับ
<laughs> ค่ะ
คือที่ชอบพูดบ่อยๆว่าปีนี้ต้องอดทนนะอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
คือต้องอดทนจริงๆนะ
ค่ะ
นะครับ
เห็นพี่พี่นักลงทุนบอกว่าเพื่อนๆบางคนใจไม่แข็ง ขายไปเสียดายแทน
มันขายไปมันก็ขึ้นต่อไปเรื่อยแหละนะฮะ
<laughs> ค่ะ
ส่วนหุ้นที่มันขึ้นแรงๆมันก็ไม่มีนะช่วงนี้นะ ครับมันก็มีหุ้นที่เราแนะนำแหละก็ต้องถือต่อไปนะฮะ
ถือต่อ
อดทนนะอดทนอดทนนะ
ค่ะ
ต้องบอกว่าต้องอดทนเท่านั้นนะฮะ
อือฮึ
จึงมีสิทธิชนะนะครับ
ค่ะ หุ้นน้ำมันก็
สผก็แนวต้านนะครับเราก็
สผ
แนวต้านอยู่เนี่ยหนึ่งสามแปดหนึ่งสี่หนึ่งเนี่ยแถวนี้นะครับก็แถวนี้ก็เทปไป ก็แบ่งขาย ก็เบิกขายเนี่ย
ค่ะ
นะครับ ก็เรายังถือหุ้นลงลงไฟฟ้าอยู่นะฮะ นะครับส่วนหุ้นน้ำมันก็เป็นหุ้นที่ต้องเล่นเล่นแบบต้องแบ่งขายนะ
ค่ะ
เพราะว่าเราก็พูดถึงหนึ่งร้อยสี่สิบมาตั้งนานแล้วตั้งแต่ตอนที่มันเริ่มขึ้นนะครับ
อือฮึ
มันก็ใกล้แล้วนะครับ นะครับก็แบ่งขายแล้วกันนะฮะ นะครับ
แบ่งขาย
คือต้องอดทนนะครับใจไม่แข็งโอ้แต่พูดแบบนี้ถ้าไม่ใจไม่แข็งมันก็นะ <laughs> มันก็มันก็ไม่ได้อะไรนะ
ค่ะ
ก็ต้องต้องอดทนกันแบบ
อือฮึ ค่ะ โหก็ก็ของพี่นิพนธ์ก็จะมีหุ้น โรงไฟฟ้าเป็นหลัก
ใช่ครับ
อืม
ที่ที่ต้องให้โรงไฟฟ้าเนี่ยเพราะว่าหุ้นรอบนี้เวลาขึ้นไปแล้วมันเป็นการขึ้นครั้งสุดท้ายนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ เวลามันลงนะฮะบางคนก็จะติดหุ้นนะครับ
อือฮึ
อันนี้ถ้าเราซื้อหุ้นที่มันเป็นหุ้นที่ อ่า บางคนชอบซื้อหุ้นแล้วไม่ขายใช่ไหม
ค่ะ
นะครับคือคือหุ้นที่ผมให้ไปทุกตัวเนี่ยราคาแถวๆเนี่ยใครติดก็สุดท้ายนะครับถ้าถือได้มันก็ทำนิวไฮทุกตัวนะฮะ
ค่ะ
เออสองปีสามปีสี่ปีห้าปีหกปีมันก็จะทำนิวไฮถูกกว่าปีเนี้ยนะ
อือฮึ
นะครับบ้านปูราคาถ่านหินไม่ได้ขึ้นนะครับคือเล่นหุ้นตอนนี้เราจะไปเล่นหุ้นตามที่เราชอบไม่ได้นะ
ค่ะ
ฉันชอบบ้านปูฉันชอบตรงนี้ครับก็คือมันมันพื้นฐานมันไม่ได้มานะ
อือฮึ
นะครับเราเราก็เห็นว่าไอ้การเล่นหุ้นรอบนี้มันเป็นการซื้อจากสถาบันนะฮะ ซึ่งเขาต้องดูพื้นฐานเป็นหลักนะครับ
ค่ะ
ที่บ้านปูรู้ราคาถ่านหินมันไม่ได้ขึ้นนะมันลง
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นเราเราจะไปเล่นเหมือนกับว่า ฉันจะไป พันแปดหุ้นทุกตัวขึ้นมันไม่ใช่
อือฮึ
นะครับ
แล้วเราเล่น
มันต้องเลือก
เก็งงบได้ไหมคะ
มันต้องเลือกตัวที่ไม่ใช่ ตอนนี้เราเล่นเก่งงบอยู่
ค่ะ
นะครับ ตอนนี้เราเล่นเก่งงบอยู่เพราะฉะนั้นหุ้นที่เราแนะนำให้ซื้อทุกตัวเราก็คาดว่านะครับ
อืม
ว่า คือมันก็คงจะดีอ่ะนะครับ
ค่ะ
นะครับ
<chuckles>
นะครับ
อืม
มี มีแนะนำให้ถามเลยไม่มีเลยให้ถามมั้ง
<chuckles> ส่วนใหญ่ก็จะถามแต่หุ้นแบบน้ำมันอย่างปตทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าราคาน้ำมันมันขึ้นใช่ไหม
ปตทก็แนวต้านห้าสิบสอง ห้าสิบ ห้าสองอะไรพวกนี้นะครับ
ค่ะ
แต่ร่วมตลาดระดับ สี่หมื่น ล้านจะคาดหวังให้ปตทขึ้นไปเยอะๆมันก็จะลำบากนะ
อือฮึ
ตอนนี้ก็ติดแนวต้านแถวห้าสิบอยู่นะครับ
ค่ะ
ออกจากห้าสิบก็จะเป็นห้าสองอะไรเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
นะครับก็น่าจะถึงนะนะครับ
อือฮึ
ถ้าเรามองเซ็ตขึ้นไป หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เนี่ยนะฮะ เพราะนั้นปตทเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ต้องขึ้นด้วยนะ
ปตท
ก็ต้องขึ้นด้วย
ต้องขึ้น
นะฮะ ต้องขึ้นด้วยเป็นตัวที่ต้องขึ้นนะ
ค่ะ
สผนี่ต้องบอกว่าขึ้นมาแล้วนะสผขึ้นมา ยี่สิบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ
อือฮึ
จากราคาตอนที่เซ็ต หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ
ค่ะ
ขึ้นมาเยอะแล้วนะ
อือฮึ
นะครับต้องดูด้วยนะครับ
จี ซี ล่ะคะเห็นไม่ค่อยพูดถึงเลยเป็นยังไงบ้าง
คือปิโตรเคมีเราไม่ได้พูดถึงเลยนะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น พี ที จี ซี ไอ วี แอล นะครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่พูดถึงมันก็ มันก็ไม่เกี่ยวกับเรา <laughs> เพราะเรามองว่ากำไรมันคงไม่ได้ยังไม่ดีในไตรมาสหนึ่งนะ
อ๋อ โอเค ค่ะ อือฮึ
เราก็จะไม่พูดถึง
อ่า โอเค ชัดเจน
ทองคำเนี่ยนะครับก็รอนะครับ ทองคำรอนะครับทองคำจะเป็นรอที่จะเข้าไปลองนะฮะ
ค่ะ
นะครับ
อือฮึ
ยังยังยังไม่ใช่เวลาขออีกนิดเดียวนะครับ
ค่ะ
นะครับ
ทีเฟกแถวนี้ลองได้ไหมคะ
ก็เป็นย่อลองนะฮะย่อย่อตกใจเยอะพรุ่งนี้ทำให้ตกใจก็ลองนะฮะ
ย่อลอง ค่ะ
ถ้าไม่ทำให้ตกใจเมื่อเช้าก็ตกลงไปได้ก็ลองนะครับขึ้นมาก็ก็ยังยัง
ค่ะ
คือทีเฟกมันบอกว่าใครลองมาแล้วนะฮะ ตามระบบเนี่ยก็ถือต่อไปนะฮะ
อือฮึ
ส่วนใครแถวนี้ถ้าจะลองก็ลองให้มันย่อให้เราตกใจแล้วค่อยลองนะครับ
ค่ะ
นะครับถ้าย่อไม่ตกใจก็ไม่ต้องรอนะฮะ นะครับ
อือฮึ
บีพิมก็ปรับฐานอยู่นะครับแถวนี้แหละนะครับ ซี เค พี ไม่ต้องพูดนะครับถือรอหกบาทนู่นแหละนะครับ
ถือรอหกบาทจำได้เลย <laughs> ซี เค พี ลูกรัก
อันนี้ให้มาแต่ปีที่แล้วเนี่ย
<laughs> ค่ะ
ว่าใครถ้าไม่อยากทำอะไรซื้อหุ้นตัวนี้แล้วถือไปนะคืออย่างนั้นมันไม่ขาดมันไม่ขาดทุนอ่ะใช่ไหม
ก็ ก็ขึ้นต่อเนื่อง อืม ใช่ค่ะ
มันไม่ขาดทุนอ่ะยังไงก็ไม่ขาดทุน
อือฮึ
นะฮะแล้วก็เรื่องกำไรนะฮะ
ค่ะ
พวกเอสโซพวกนี้ก็รอดูผลการดำเนินงานนะครับ
ค่ะ
เอาเป็นว่าถ้าประกาศผลงานมาแล้วเนี่ยอย่ามัวไปงงๆถืออยู่นะ
<laughs>
ก็ขาย take profit กันนะครับ
ค่ะ
ประกาศผลงานตัวไหนออกมาก็ take take profit ไปนะครับ
อือฮึ
ยังงงนะ
ค่ะ พี่นิ
ท็อปก็ยังท็อปก็ยังดีอยู่นะครับก็คาดว่าเป็นตัวหนึ่งที่ไตรมาสไตรมาสหนึ่งจะกำไรดีนะฮะ
ค่ะ
แต่ต้านก็เจ็ดสิบหกนะครับ
ต้านเจ็ดสิบหก
ครับ
ท็อปนะ ต้านเจ็ดสิบหก
ใช่ ครับคือท็อปเนี่ยก็ต้องดูที่เงินด้วยนะครับถ้าเงินมาต่างชาติ ฝรั่งเข้ามาซื้อด้วยเงินเข้ามาเนี่ยอันนี้น่าจะโอเคเลย
ค่ะ
ทองคำรอแถว หนึ่งพันสองร้อยสิบ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ถ้ามันลงไปแถวนั้นก็
อือฮึ
ถ้าลงแถวนั้นน่ะน่าน่าจะมีสัญญาณใด น่าจะเป็น oversold แน่นอนนะฮะ
ค่ะ
นะครับ อันนี้ถ้าเราจะลองแล้วก็ จะเล่น future มันก็ต้องรอให้เงยก่อนนะ
อือฮึ
นะครับมีสัญญาณ reversal ผ่านเส้น trend line ทำ higher high อะไรเงี้ยนะครับ
อืม
มันอยู่ที่ว่าเราเล่นอะไรนะครับ
ค่ะ พี่นิพนธ์
ท็อปไปต่อเลยไหมก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับ ท็อปก็เป็นก็บาร์เนี่ยมันก็ไม่ได้ทำให้ใครเสียหายนะ
พี่นิพนธ์นุ้ยขออนุญาตถามคำถามหนึ่งได้ไหมอ่ะ อันนี้นุ้ยแบบอยากรู้เอง
ครับ
คือตอนนี้พี่นิพนธ์อ่ะให้ดูหุ้นกลุ่มโรงไฟฟ้าใช่ไหม แล้ว
ครับ
พี่นิพนธ์พอที่จะมีหุ้นกลุ่มต่อไปที่แบบจะขึ้นต่อจากนี้อีกไหมคะ ที่ให้จับตามองอะไรอย่างเงี้ย
ต่อจากนี้
ค่ะ
แล้วหลังจากที่หุ้นโรงไฟฟ้าขึ้นไปเสร็จหุ้นโรงพยาบาลขึ้นเสร็จแล้วใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ตลาดจะเป็นขาลง
ตลาดจะเป็นขาลง
ใช่ฮะ
อ๋อ
ไม่มีเซตต่อไปละ
ค่ะ ถ้าตลาดลง
คือเป็นมีสองอย่างคือลงลงแบบมีวิกฤตมี crisis กับลงแบบไม่มี crisis ลงแบบปกติน่าไหมฮะ
ค่ะ
เออแต่เป็นลงแต่ลงสองอย่างนะ
อ่าฮะ
ถ้าลงแบบไม่มี crisis ไม่ถือว่าไม่ไม่ได้เกิด เหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะฮะทางด้านการเงินนะครับให้เห็นนะ
ค่ะ อืม
เก็บว่าจะเป็นเรื่องตราสารหนี้เป็นเรื่องของค่าเงินดอลลาร์เป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะ
ค่ะ
เป็นเรื่องของ คิว อี อะไรแล้วแต่เนี่ยนะฮะ
อืม
อันนี้ก็จะลงไม่เยอะนะ
อ๋อ
ลงไม่เยอะมันก็จะเป็นสภาพแบบเนี้ยนะฮะ
ค่ะ
ขึ้นไปลงขึ้นขึ้นลงลงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ถ้ามันเป็น
อืม
crisis เนี่ยมันก็ก็เริ่มต้นใหม่แต่ก็ไปเริ่มซื้อหุ้นธนาคารพาณิชย์
ค่ะ
ไปซื้อหุ้นอสังหาริมทรัพย์อะไรเงี้ยนะครับเราต้องดูก่อนว่า
อ๋อ
ดูก่อนว่าเรา ว่าตอนที่เราจะซื้อหุ้นเพื่อลงทุน ระยะยาวจริงๆนะฮะตอนนั้นเนี่ยตอนที่เราจะซื้อมันเกิด
อือฮึ
crisis หรือไม่เกิด crisis เราไม่ต้องไปคิดว่ามันเกิดหรือไม่เกิดนะฮะ
ค่ะ
แต่การที่หุ้นขึ้นมาครบแล้วเนี่ยมันก็จะต้องลง นะครับ
อืม
คือถ้ายังไม่รู้จะซื้อหุ้นอะไรนะครับ ก็ซื้อหุ้นโรงไฟฟ้านี่แหละกับโรงพยาบาลนี่แหละมันเป็นหุ้นกลุ่มสุดท้ายแหละ
ค่ะ โรงไฟฟ้าโรงบาล
คือมันจะคืออ่าใช่ใช่สองกลุ่มนี้ลงเมื่อไหร่ก็แสดงว่าหุ้นอื่นมันลงไปแล้ว
อ๋อ
แล้วต่อจากนั้นใช่ไหมครับมันก็จะเริ่มเข้า
ค่ะ
cycle ใหม่คราวนี้ก็จะ
ไซเคิล
อาจจะเกิดเครื่อง cycle ใหม่ละ cycle ของการลงจบก็จะขึ้น cycle ใหม่
ค่ะ
อันนี้ก็จะมา domestic play ละธนาคารพาณิชย์นะฮะ
อ๋อ ก็จะกลับมาเริ่มใหม่
จะเริ่มกลับมาใหม่แล้วก็
อืม
เราจะไม่เล่นหุ้นน้ำมันเลยนะฮะ
ค่ะ
ปิโตรเคมีเราจะไม่เล่นเลยอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
มันก็จะเป็นแบบนี้
อา
นะฮะ แต่ถ้าอยู่ในหุ้นโรงไฟฟ้าเนี่ยมันก็อยู่ได้ตลอด
อ๋อ ค่ะ
นะครับ
อือฮึ พี่นิพนธ์
คือถ้าอยากรวยอยากรวยก็ไปเรียนเนี่ย
<chuckles>
ไปเรียน
อืม
มันจะมี มี มีคอร์สที่เกี่ยวกับหุ้นใช่ไหม
อา ใช่ ใช่ค่ะ
มีคอร์สเกี่ยวกับหุ้นนี่ก็ลองไปเรียนดูก็จะได้ ก็จะได้มีความรู้
อือฮึ
นะครับ
อืม
ใช่ครับ
ค่ะพี่ โอ้โฮ
คือถ้าเราบอกเราจะบอกตามทฤษฎีตลอดนะครับ
อืม
ถ้าถามมาจริงๆมันก็มีนะครับว่าต่อจากนี้ไปอ่ะนะฮะ
อืม
จะเข้าสู่หลังจากที่จบหกจะเข้าหนึ่งมันก็จะเป็นหุ้นอาหารเนี่ยนะฮะ
หุ้นอาหาร แต่ละไซเคิลมันนานไหมคะพี่นิพนธ์
ใช่มันจะบอกว่าเป็นหุ้น บอกไม่ได้ฮะ
อ๋อ
บอกไม่ได้อย่างน้ำมันเนี่ยขึ้นใช้เวลาสองปีครึ่งนะฮะ
ค่ะ
สองปีครึ่งแต่แต่ถ้ารอบรอบก่อนเราเช็คดูอย่างหุ้นธนาคารอะไรพวกนี้ใช้เวลาขึ้นนะครับก็ประมาณสี่ปีนะฮะ
อือฮึ ค่ะ สี่ปีนะ
สี่ปีสี่ปีนะครับ
อืม
มันก็จะมีอะไรที่ อะไรที่ ที่ต้องดูแล้วไอ้ไอ้ไซเคิลพวกนี้มันก็เกี่ยวข้องกับตัวของเศรษฐกิจเป็นหลักนะฮะ
ค่ะ
ว่าเศรษฐกิจมันโตโตเพราะอะไรนะฮะ
อือฮึ
มันเกิดจาก อย่างรอบที่แล้วเนี่ยเศรษฐกิจมันพังเลยแล้วมันก็มันโตเพราะว่ามีการฉีด คิว อี เข้ามานะครับ
ค่ะ
การค้าโลกมันได้เปลี่ยนไปเป็นอีคอมเมิร์ซอะไรเงี้ยคือมันต้องมันต้อง มันนั้น cycle น่ะมันจะไม่มันจะไม่เหมือนกันนะครับ
อ๋อ
cycle ไม่ไม่ได้เหมือนว่าเอาดวงดาวไปจับนะ
ค่ะ
ดวงดาวนี่มันชัดเจนนะว่า ดวงดาวดวงนี้รอบกี่ปีมันวนมาครบรอบอะไรเงี้ยนะ
อือฮึ
แต่หุ้นมันไม่ได้เป็นตามดวงดาวนะ
ค่ะ
มันไม่ได้เป็นแบบนั้น
อือฮึต้องดูเศรษฐกิจประกอบด้วย
นะครับ มันมันจะประกอบด้วยอย่าง cycle เนี่ยมันยาวมากเลยนะฮะ
ค่ะ
ปกติที่เราตั้งแต่มีตลาดหุ้นไทยมาเนี่ย
อืม
ต้องบอกว่าเรามีตั้งแต่ปีสองพันสิบเจ็ดใช่ไหมครับ
ค่ะ
มันจะมีรอบรอบเนี่ยรอบมันไม่เคยเกินสิบปีนะฮะส่วนมากขาขึ้นเนี่ยอย่างมากก็เจ็ดปี อย่างมากก็แปดปีนะฮะแต่นี่เราขึ้นมาตั้งแต่วันวันที่สามสิบ
ค่ะ
สามสิบพฤศจิกาห้าหนึ่ง
หือ
นะครับแล้วก็เราขึ้นมาตอนนี้ก็สิบปีแล้วนะฮะ
ค่ะ
ไซเคิลอันเนี้ยยังยัง ยังยังไม่จบ
ยังไม่จบด้วยนะคะ
คือจบจบไปแล้วจบไปแล้ว
อือฮึ
แต่ยังไม่ยอมลงนะฮะจบไปแล้วแต่ยังไม่ยอมลงนะ
ค่ะ อืม
กลุ่มสื่อสารเป็นอย่างไรกลุ่มสื่อสารก็ กลุ่มสื่อสารเนี่ย จบไซเคิลใหญ่ที่สุดไปแล้วนะฮะ
ค่ะ
เมื่อปีห้าหกนะครับ
อือฮึ
ก็กลุ่มสื่อสารต้องบอกกันนะว่าเป็นเป็นธุรกิจที่เข้ามาใหม่ใช่ไหมครับแล้วก็เป็นธุรกิจที่เคยได้เปรียบแต่พอมีคสทช.เข้ามาปั๊บธุรกิจนี้ก็ก็ไม่ได้เปรียบ
ค่ะ อืม ค่ะ
อันที่สองก็คือกลายเป็นว่า คนที่ใช้บริการในธุรกิจสื่อสารเนี่ยมันก็ไม่มีก็ไปฮะมันเต็มแล้วอะ
อืม อือฮึ
ทุกคนก็ใช้มือถือเต็มหมดแล้วอะนะฮะ
ค่ะ
อะไรทำนองเนี้ยแต่เข้ามาในยุค ห้าจี เนี่ย
อืม
มันจะทำให้รายได้ของกลุ่มสื่อสารเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะฮะ
อือฮึ
ห้าจี มันทุกอย่างมันจะใช้ผ่านอินเทอร์เน็ตหมดเลยนะฮะ
ค่ะ
เราก็ต้องเข้าไปดูแถวนั้นนะครับ
อือฮึ
นะครับก็ตามตามไปดูนะ
อืม
ก็ก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่ลงมาแล้วนะแล้วก็รอขึ้น นะครับ downside ก็น่าจะต่ำที่สุดในในบรรดาทั้งหมดนะฮะ
อืม
ถ้าถามว่ากลุ่มไหน downside เยอะสุดก็น่าจะเป็นกลุ่มน้ำมันนะ
น้ำมันเยอะสุด
น้ำมันปิโตรเคมีนะจะเป็น downside เยอะสุด
ค่ะ
กลุ่มธนาคารก็ก็ถ้าตลาด crash เนี่ยก็จะมี downside นะฮะเพราะ พี อีเราสิบเจ็ดนะ
ค่ะ อ๋อ
พี อี ตลาดตัวนี้มันสิบเจ็ดพี
สิบเจ็ดเนาะ
อี ที่สำหรับการลงทุนนะมันอยู่ประมาณสิบ
อุ๊ย ก็ตอนนี้ก็เยอะ
ทุกทุกครั้งทุกครั้งที่เกิด crisis อ่ะ พี อี จะลงไปแถวสิบนะ
อือฮึ
นะครับแต่ถ้าไม่เกิด crisis มันก็เล่นไปสิสิบสี่สิบเจ็ดสิบสี่สิบเจ็ดก็เล่นไปสิ ถ้ามันไม่เกิดมันก็จะเป็นอยู่แบบนี้นะครับ
อืม ค่ะ อืม
ครับเราจะเห็นว่า ในในไซเคิลเนี้ยกลุ่มที่ไปเลยนะฮะ
อือฮึ
เสียหายไปเลยก็กลุ่มกลุ่มสายการบินใช่ไหม
อ๋อ
ไปเลยนะกลุ่มของสื่อนะฮะ
ไปเลย ค่ะ
สื่อทีวีนะอันนี้ไปเลยหมายถึงว่า
อืม
ไม่ต้องไปคิดถึงมันอีกแล้วมันไม่มีทางฟื้นอีกแล้วนะฮะ
โอ้โฮ
มันเป็นไม่ได้อีกแล้วว่าเล่นก็เป็นหุ้นเก็งกำไรไปแล้วอะนะครับ
ค่ะ
ครับ
อืม ก็มีอยู่ไม่กี่กลุ่มนะคะที่เราสามารถ
อันนี้ถามมาคำเดียวนี้เล่าให้ฟังไปหมดเลยเนี่ย
คะ
อันนี้ที่ที่ถามมานี่เราพูดให้ฟังนี้นะครับ
<chuckles>
ช่วยฟังไปเลยนะอันนี้มันเป็นความรู้จริงๆแล้วคุณเราไปย้อนดูนะฮะผมผมผมให้ย้อนไปร้อยปีเลยนะฮะ
ค่ะ โอ้โห
คือเป็นเป็นแบบนี้จริงๆมันบอกได้จริงๆเลยว่าถ้าใครติดตามเรามาจะรู้ว่าหุ้นโรงไฟฟ้าเราเราแนะนำหุ้นน้ำมันตัวปีห้าเก้าต้นปีนะฮะสิบเอ็ดมกราคมห้าเก้าได้บอกให้ซื้อน้ำมันอย่างเดียวนะฮะ
ค่ะ อืม
เราไม่ต้องไปเล่นหุ้นแบงค์ไม่ต้องสื่อสารไม่ต้องไปเล่นเลยนะ
ค่ะ
เราก็กำไรจากสผมาสี่เท่าเลยนะ
อืม
ใช่ไหมครับท็อป จี ซี เราหมดแล้วหลังจากนั้นเราบอกต้องขายแล้วนะ
ค่ะ
คือเมื่อปีที่แล้วบอกให้ขายน้ำมันแล้วนะคือคือรอเล่น rebound อย่างเดียว
อือฮึ
นะครับแล้วถ้าปลายปีห้าเก้าจะเป็นช่วงที่เริ่มให้ซื้อหุ้นโรงไฟฟ้านะฮะแบบจริงจังนะฮะ
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นห้าเก้าหกศูนย์หุ้นหนึ่งใครอยู่โรงไฟฟ้ามาสองปี ก็คือสวยทุกคนพอร์ตบางพอร์ตกำไรร้อยเปอร์เซ็นต์
ได้กำไรหมดแล้ว
ร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะ
อืม
อย่างสมมติ ซี เค พี เนี่ยจริงๆเรามาตั้งแต่สองบาทเจ็ดสิบสองนะฮะ
<chuckles>
เราถือมาจากนั่นนะ
ค่ะ
กัฟอิเล็กทริกเนี่ยวันแรกที่เข้าตลาดห้าสี่นะฮะก็ถือมาเดี๋ยวตัวนี้ก็คือห้าสี่ถ้าสองเท่าก็ร้อยแปดนะฮะ
อือฮึ ค่ะ
อี เอ เนี่ยนะครับก็แนะนำมาตั้งแต่ยี่สิบสอง ยี่สิบสามจริงๆแนะนำแบบจริงจังจนขึ้นไปหกห้านะครับ
ใช่ๆค่ะ
คือแนะนำผู้โรงไฟฟ้าแล้วก็ให้หลีกเลี่ยงให้หลีกเลี่ยงหุ้นปิโตรเคมีที่เห็นว่าผมว่าให้หลีกเลี่ยงตลอด พี ที จี ซี นะครับหรือว่าเป็นเป็นอะไรนะครับ
ค่ะ
อ่าก็แนะนำให้หลีกเลี่ยงไปก่อนเป็นทำนองนี้นะครับ
อืม ค่ะ อา
คือผมยินดีที่จะให้ความรู้นะครับ
<chuckles>
แต่ความรู้พวกนี้มันมันจะต้องแบบ เรียนแล้วต้องพิสูจน์ให้เห็นว่ามันจริงนะครับ
อืม
ก็ต้องไปเรียนนะฮะเราก็จะมีตำราให้นะฮะเราวิธีที่จะชนะนะครับจริงๆไม่ใช่มันมันไม่ได้มีปัญหาหรอกว่า
ใช่แล้วค่ะ
เราเราจะ เราต้องมีความเชื่อมั่นก่อนทำไมถึงกล้าที่ ถือหุ้นโรงไฟฟ้ามาถึงวันนี้
อือฮึ
ใช่ไหมครับก็คือมันต้องใช้มันต้องเชื่อ
อืม
มันต้องพิสูจน์มันต้องให้เห็นว่ามันเป็นจริงนะฮะถ้าเดี๋ยวเราลองดูเราก็เห็นว่าจริงๆหุ้นโรงไฟฟ้าเดี๋ยวกำไรมันก็จะโตจริงในจากนี้ไปจนถึงปีหกเจ็ดหกแปดเลยนะฮะ
ค่ะ โอ้โฮอีกหลายปีเลย
ใช่
<chuckles> ค่ะก็ถือสะสมได้
ใช่
อืม
อาจารย์ครับจากศาลรัฐธรรมนูญไม่รับวินิจฉัยวินิจฉัยเรื่องที่อยู่ในศาลรัฐธรรมนูญก็มีอยู่เรื่องเดียวใช่ไหม
ค่ะ
คือเรื่องการนับ ก็จะไปถามทำไม กกตจะไปถามทำไมก็เขาเขียนไว้ชัดอยู่แล้วนะ
<chuckles>
ว่าวิธีคำนวณสสเนี่ยนะปาร์ตี้ลิสต์เนี่ย
อือฮึ อืม
คุณออกมาดีกว่าผมไปนั่งแทนไหมกกตเนี่ยแล้วผมจะคำนวณให้
<chuckles>
คือมันเขียนไว้ชัดมันบอกไว้ชัดนะคุณอย่าไปคิดมากนะฮะ
ค่ะ
คุณกลัวติดคุกใช่ไหมไม่กล้าใช่ไหมครับ
อื
ปัญหายังไม่เกิดคุณส่งไปที่ศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้นะ
ม อา
ศาลรัฐธรรมนูญไม่ใช่มีไว้ตีความกฎหมายนะ
ค่ะ
ต้องมีข้อขัดแย้งก่อนลึงส่งขึ้นไปนะ
อืม
นะครับ
โอเค
ส่วนเรื่องอื่นก็เดี๋ยวไปฟังที่พูดก็มันออกมาตามที่ผมพูดวันนั้นแล้วนะฮะ
ค่ะ
อันนี้ก็เห็นชัดๆอยู่นะครับ
อือฮึ
คือทั้งหมดมันเป็นเรื่องของกฎหมาย กฎหมายมันจะมีสองเรื่องคือกฎหมายมหาชนกับกฎหมายเอกชน
ค่ะ
คุณจะโอนหุ้นยังไงก็แล้วแต่แต่การเลือกตั้งเป็นเรื่องของกฎหมายมหาชน
อืม
เพราะฉะนั้นหลักฐานที่จะรับก็คือหลักฐานต้องยืดกับทางราชการเท่านั้น
ค่ะ
คือเขาใช้เป็นกฎหมายมหาชนผมไม่บอกว่าพูดเรื่องอะไร
อืม
พวกนั้นมันเป็นเรื่องความรู้ไงเพราะนั้นคุณไม่ต้องไปบอกหรอกว่าใครเขาแกล้งคุณ
ค่ะ
เรื่องทั้งหมดก็คือคุณลืมโอน แล้วคุณมาทำรายการทั้งหมดย้อนหลังนะครับ
โห
เออผมนั่งอยู่เนี่ยผมไม่ได้ทำหรอกแต่ผมรู้หมดว่าคุณทำอะไร
ค่ะ ค่ะพี่
ถ้าคุณจะไปเล่นนักการเมืองคุณต้องบอกว่าอ๋อผมพลาดไปผมผิดนะครับ
อืม
โอเคครับผมผมก็ต้องสละสิทธิ์ถูกไหมฮะ
<laughs> อ่า
ถึงจะเป็นบุคคลที่น่าเชื่อถือ
อืม
นะครับ
โอเค อันนี้ก็
คือผมจบกฎหมายด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นการใช้กฎหมายเนี่ยนะครับมันมีสองอย่างกฎหมายเป็นกฎหมายเอกชนหรือมหาชน
<laughs> อือฮึ
การที่ลูกโอนหุ้นให้แม่ผูกพันระหว่างลูกกับแม่แต่ไม่ผูกพันมหาชน
ค่ะ อือฮึ
จนกว่าคุณจะไปแจ้งที่กระทรวงพาณิชย์ถึงจะผูกพัน
ค่ะ
นะครับแล้วการเลือกตั้งเป็นเรื่องของกฎหมายมหาชน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นคุณไม่มีสิทธิ์
โอเค ค่ะ
จบตามนี้ไม่มีใครแกล้งคุณ
โอเค งั้นเดี๋ยวปล่อยให้เป็นเรื่องของแบบ
ถูกต้องพอดีถามมาแล้วก็ตอบให้ฟัง
การเมืองต่อไป ได้เลยค่ะพี่นิพนธ์ค่ะ
นะครับ
เอาล่ะ วันนี้ต้อง วันนี้ได้ข้อมูลความรู้จากพี่นิพนธ์เยอะมากๆเลยนะคะ
ครับผมครับ
ค่ะ พี่นิพนธ์ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เอาล่ะ ขอบคุณนะคะ สำหรับคำแนะนำจากคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์ค่ะ กรรมการผู้จัดการสถาบันการลงทุน คิว ไอ คิว พี นะคะ บริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชนค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะ